จ่อมปลาซิวแก้วอาหารอีสานของแซ่บบ้านครูกุ๊กคิ้วสวยค่ะ คุณลูกค้ารับประทานด้วยความสบายใจ รับประทานด้วยความมั่นใจเลยค่ะ ครูกุ๊กไม่ใส่สารกันบูดค่ะ กระปุกละห้าสิบบาทค่ะ ครูกุ๊กกำลังนวดกำลังคั้นปลาส้มปลาซิวแก้วค่ะ ครูกุ๊กตั้งใจนวด ตั้งใจคั้นด้วยความพิถีพิถันนะคะ คุณลูกค้ารับประทานด้วยความสบายใจ รับประทานด้วยความมั่นใจเลยค่ะ ครูกุ๊กไม่ใส่สารกันบูดนะคะ นี่ค่ะ หอมกลิ่นข้าวคั่วค่ะ หอมกลิ่นกระเทียม น้ำลายสอไว้เลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ คุณลูกค้ามั่นใจเลยค่ะ ครูกุ๊กค่อยๆนวด ค่อยๆบรรจงนวดนะจ๊ะ คุณลูกค้ามั่นใจเลยค่ะ ครูกุ๊กไม่ใส่สารกันบูดค่ะ หอมกลิ่นข้าวคั่ว หอมกลิ่นกระเทียม หอมกลิ่นความเป็นธรรมชาติของปลาซิวแก้วค่ะ จ่อมปลาซิวแก้วของครูกุ๊ก อร่อยแซ่บเวอร์เลยค่ะ พร้อมบรรจุจ้า จ่อมปลาซิวแก้วอาหารอีสานของแซ่บบ้านครูกุ๊กคิ้วสวยค่ะ กระปุกนี้อยู่ที่ราคา ห้าสิบ บาทค่ะ สี่ร้อยยี่สิบ กรัมจ้า คุณลูกค้ารับประทานด้วยความสบายใจ รับประทานด้วยความมั่นใจเลยค่ะ ครูกุ๊กไม่ใส่สารกันบูดแน่นอนจ้า ครูกุ๊กทำพิถีพิถันทุกขั้นตอนเลยจ้า คุณลูกค้าโทรทักมาเลยจ้า รอรับหน้าบ้านได้เลยนะจ๊ะ จ่อมปลาซิวแก้วอาหารอีสานของแซ่บบ้านครูกุ๊กคิ้วสวยค่ะ กระปุกนี้อยู่ที่ราคา ห้าสิบ บาทค่ะ